เราก็จะมาเอามาม่าเผ็ดใส่กับเครปนะครับเป็นการที่ทำน่าจะทำให้อร่อยขึ้นหรือเปล่า <laughs>
นี่แบบเผ็ดคูณ2เขาด้วย
คูณ2นะครับมันเป็นเผ็ดมาก แล้วก็จะทำใส่เครป อันนี้ร้านเครป จากตุกเบสซี่นะครับเดี๋ยวฝากช่องไว้ข้างล่างนะครับ การทำเครปแบบแปลกๆแนวใหม่ครับของวัยรุ่นนั่นเองอันนี้เราจะมาทำใส่กับ มาม่าเผ็ด คูณ2นะฮะ ที่แบบเผ็ดมากนะครับแล้วก็จะลองกินดูนะครับ เนี่ยก็ได้เครปแล้วนะครับ ตุกเบสซี่นะฮะ ก็คือพี่คนที่โดนแกล้งนั่นเองนะครับ แล้วจะใส่เนยลงไปนะครับ อันนี้ก็จะทำแบบใส่ปูอัดนะครับแล้วก็ใส่พวก เบคอนนะฮะ ใส่กับมาม่าเผ็ดด้วยนะครับก็จะเป็นหน้าใหม่ไปเลย มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2นะครับ
ไม่ตัดอ่ะ อาพิสดารนะแม่
โอ้โห แค่เบคอนก็เผ็ดแล้วครับเราจะใส่มาม่าเผ็ดลงไปเข้าไปอีกนะเนี่ย โอ้พอแล้วเยอะเกินเยอะเกิน <laughs> ทำมาม่าเผ็ดคูณ2คูณ2ยังไงก็คือคูณ2แบบนี้นั่นเอง ใส่ไปแล้วนะ หมดเลยเหรอ <laughs>
ซอส พริก
ซอสพริกอีกโอ้โห เผ็ดคูณ4คูณ5อะไรมั้งเนี่ย
ทำไม
แล้วนี้ก็จะเป็นการใส่มายองเนสลงไป โอ้โห
กันหมดเลยค่ะ โอ้ย ดูแม่มาจาก
เคปเนี่ยโอ้โห
อยากกิน
เรียบร้อยแล้วโอ้โห โอเคนี่ก็ได้เครป มาม่าเกาหลีคูณ2นะครับ ก็เรียบร้อย โหดูมีใส่เบคอนมีใส่พวกปูอัดด้วยนะฮะก็ใส่ซอสพริกเพิ่มไปอีกนะ
บอกกินได้มั้ย
ฮะ นี่เดี๋ยวจะให้พี่กินนะครับ หนึ่งสายแดกนั่นเอง <laughs> เอาเผ็ดนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เคฟ
โอเคจะได้ชิมเลยนะอ่ะลองดูจะเป็นยังไงรสชาติแบบจะอร่อยกว่าเดิมหรือเปล่า กันเลย โหกรอบมาก
อืม
<laughs>
ไปไหม
อร่อยกว่าเดิมไหมอร่อยกว่าเดิมไหม
ผมใส่เครปน่ะ
เอามาใส่เครปเนี่ย กินง่ายกว่าเดิมไหม
แล้วมันกินง่ายแล้ว อาการเผ็ดมันก็จะลดลงนะ
ทำให้อาการเลยนะ
อาการเผ็ดอ่ะ
อาการเผ็ดลดลง
ใช่อาการเผ็ดลดลง อร่อยขึ้นกว่าเดิมด้วย
อร่อยเราเคยเดินกินคำ เขาบอกว่ามันดูดิ <laughs> เผ็ดกว่าเดิมนะ มันเหมือนเดิม
มันเพิ่งมามันเพิ่งมา
มันเพิ่งมา
เนี่ย
โอ้โหน่ากินมากนะครับ ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับอย่าเจอกันใหม่ กับรายการสายแดก สวัสดีครับ